มใจ เพราะฉะนั้นอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆให้โยมมากที่สุด เพราะว่าคนเรานั้นอาจจะได้เจอกันครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ เราไม่อาจไม่ได้เจอกันอีกเลยก็ได้ ถึงแม้ไม่ได้ตายจากกันก็ไม่มีโอกาสได้พบกันอีกเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิต มีครั้งหนึ่งหลวงปู่ชา ท่านได้ไปศึกษาธรรมะกับอาจารย์รูปหนึ่ง สนทนาธรรมกันแล้วนะโยมท่านทั้งหลาย สนทนาธรรมกันเสร็จแล้ว ก็เดินจงกรมบนเขาตี 3ได้ยินเสียงกิ่งไม้หัก ก็เลยหันมามองว่าเสียงอะไร อ๋อพระอาจารย์ที่กำลัง ที่เคยสนทนาธรรมกันตอนกลางวันท่านเดินมา ก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์มาทำไม อ๋อตอนกลางวันนะผมเทศให้ท่านผิดไปข้อหนึ่งผมเลยมาบอก อ๋ออาจารย์รอสว่างก็ได้ค่อยมาบอกไม่ได้หรอก ถ้าผมตายไปในคืนนี้ท่านก็ต้องเข้าใจผิดไปตลอดชีวิตของท่าน อันนี้คือคนไม่ประมาท แต่มาวันนี้เลยอยากใช้ ใช้เวลาหรือว่าใช้โอกาสที่ตัวเองมีทำให้ญาติโยมได้เข้าใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือว่าสิ่งบางสิ่งโยมอาจจะได้ฟังแล้ว แต่ถ้าเราฟังซ้ำเข้าไปอีก เราอาจจะเข้าใจเยอะขึ้นมาอีก เหมือนโยมนั่งอยู่ตรงนี้โยมอย่าไปเข้าใจว่าเป็นตัวเรา เป็นเพื่อนเราที่เราอาศัยมันอยู่ มันไม่ใช่ตัวเรา เพราะมันเป็นอนัตตาที่มันไม่ใช่ตัวตนนะโยม เราสังเกตว่า โยมแก่ไหมล่ะ ไม่แก่หรอกโยม แต่ที่แก่คือเพื่อนของโยม นั่งตรงนี้ ถ้าถามโยมว่าโยมแก่ไหม ไม่มีใครแก่สักคน แต่เพื่อนเรามันแก่เฉยๆโยมอยากไปไหมโรงพยาบาล โยมไม่อยากไป แต่ทำไมไปพาเพื่อนไป เพราะเพื่อนเรามันไม่สบาย ใช่ไหมล่ะโยม เราไม่มีใครอยากไป แต่เพื่อนเรามันไม่สบาย เราถึงจำเป็นได้พามันไป บางทีเราก็ไม่อยากหิวข้าวนะ แต่เพื่อนเรามันหิว บางทีก็อยากฟังพระเทศน์แต่เพื่อนเรามันง่วงเรื่อยๆ มันไม่อยากฟัง เห็นไหมโยมท่านทั้งหลาย เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นตัวเรา วันนี้มันยังอยู่กับเราอยู่ เราชวนไปไหนมันยังไป ไปเถอะโยม สร้างกุศลคุณงามความดี แต่วันหนึ่งถ้าเราอยากไปมันไม่ไปกับเราแล้วเนี่ย แข้งขาร่างกายสภาพร่างกายมีเยอะเลยโยมที่เขาอยากใช้ แต่เพื่อนไม่ให้ความร่วมมือโยม ที่เขาอยากทำแต่เพื่อนไม่ให้ความร่วมมือ อันนี้คือความจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเราท่านทั้งหลายวันนี้ตาเรายังดี เห็นอะไรมามากแล้ว พามันไปมองสิ่งที่ดีๆบ้าง ฟังสิ่งที่ดีๆบ้าง พูดในสิ่งที่มันดีๆ ทำในสิ่งที่ดีๆ ยิ่งญาติโยมที่อายุมากขึ้น ทุกอย่างทำมาหมดแล้ว บั้นปลายชีวิตคือการได้สร้างสมบัติภายในให้แก่ตัวเอง เพราะว่าสมบัติภายนอกยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งเป็นทุกข์กับมันนะโยมท่านทั้งหลาย แต่สมบัติภายในเนี่ยถ้ายิ่งอายุมากขึ้นยิ่งได้พึ่งพาความสุขของตัวเองมากขึ้น ปลื้มใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำกับลูกกับหลานทรัพย์สมบัติต่างๆ ภายนอกก็ไม่ค่อยมีค่า เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอันนี้ก็นิทานอีกแหละโยม ตาเล่าให้ฟัง ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมีภรรยา4คน คนที่หนึ่ง รักมากแต่ไม่เคยรักตัวเองเลย ชอบหาเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจมาให้ตลอด คนที่สอง รักมากเหมือนกันแต่ชอบนอกใจ แล้วคนที่สามก็รักเหมือนกัน แต่นานๆถ้าคิดถึงถึงไปหา คนที่สี่นี่ไม่ค่อยรัก ถ้าผิดหวังจากสามคนแรกถึงจะไปหาคนที่สี่ ก็เลยอยากจะลองใจภรรยาสี่คนของตัวเองว่าวันหนึ่งถ้าตัวเองจากโลกใบนี้ไปแล้ว ภรรยาทั้งสี่คนของตัวเอง จะนึกยังไงกับตัวเองบ้าง ก็เลยไปแกล้งถามภรรยาของตัวเองว่าวันหนึ่งถ้าจากโลกใบนี้ไปจะคิดยังไง ไปถามภรรยาคนแรก ที่รักมากที่สุดแต่ไม่เคยรักตัวเอง บอกว่าถ้าจากโลกใบนี้ไปจะคิดยังไง ภรรยาคนแรกก็บอกว่า ไม่เป็นไรตายแล้วก็ตายไปต่างคนต่างอยู่ คนแรก ไปถามคนที่สองที่รักมากแต่ชอบนอกใจ บอกว่าถ้าตายแล้วจะทำยังไงภรรยาคนที่สองก็เลยตอบว่า อ๋อถ้าตายแล้วก็แต่งงานใหม่ทันทีเลย คนที่สามก็ไปถามอันนี้คนที่สามนี่ไม่ค่อย คิดถึงเท่าไหร่แต่คิดถึงเหมือนกันแต่ถ้านานๆคิดถึงถึงจะไปหาสักที ก็ไปถามว่าเป็นยังไงอ๋อถ้าตายแล้วจะไปส่งถึงป่าช้าเลยคนที่สามมันจะไปส่งถึงป่าช้า คนที่สี่ที่ไม่ค่อยรักถ้าผิดหวังจากสามคนแรกถึงจะไปหา อันนี้ก็บอกว่าถ้าตายแล้วจะตายตามเลยโยมท่านทั้งหลาย ตายตามเพราะฉะนั้นแล้วภรรยาคนที่หนึ่งที่บอกว่าตายแล้วตายไปทั้งที่เศรษฐีรักมาก คืออะไรรู้ไหมคือร่างกายของคนเราโยมท่านทั้งหลาย มันไม่ได้สนใจหรอกว่าเราดูแลมันอย่างดีคอยแต่จะหาทุกข์มาให้เราตลอดเวลา พร้อมจะทิ้งเราตลอดเวลา ตื่นเช้ามันก็ทุกข์กับการล้างหน้าแปรงฟันมันก็ไม่รักเราดูแลมันอย่างดีก็หาแต่โรคภัยไข้เจ็บความเจ็บความป่วยมาให้อยู่อันนี้ประการที่หนึ่งภรรยาคนแรก ภรรยาคนที่สองนะโยมที่บอกว่าตายแล้วแต่งงานใหม่ทันทีเปรียบเหมือนทรัพย์สมบัติโยมท่านทั้งหลายพอตายแล้วเปลี่ยนเจ้าของทันทีไม่รู้เป็นของใคร ภรรยาคนที่สามที่บอกว่าจะไปส่งถึงประตูเมรุนะโยม รู้ไหมคืออะไร ลูกหลานญาติพี่น้องรักกันแค่ไหนก็ส่งถึงแค่หน้าเมรุนะโยม คนที่สี่ไม่ค่อยคิดถึงหรอกโยมตายแล้วตายตามคือบุญกุศลบาปบุญกรรมที่เราได้สร้างเอาไว้ อันนี้เป็นของเราทั้งชาตินี้เป็นของเราทั้งชาติหน้าเรามีวิบากกรรมเศษแห่งวิบากกรรมเราก็เลยได้ใช้เพราะฉะนั้นคนเรามาใช้กรรมต่างกันโยมท่านทั้งหลาย มีสิ่งที่จะบรรเทาได้ก็คือคำว่าการสร้างบุญสร้างกุศลเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทรัพย์สมบัติไม่ว่าภายนอกภายในก็ล้วนแต่มีค่าแต่อยู่ที่ว่ามันมีค่าแต่ละช่วงเวลาของมันเท่านั้นเองนะโยมท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นทรัพย์ภายนอกมีเงินมีทองให้โยมแบ่งไว้6ส่วน1เอาไว้ใช้หนี้เก่า2เอาไว้ให้เจ้าใหม่3เอาใส่ปากงูเห่า4เอาเผาไฟ5เอาไหลน้ำ6ให้เอาฝังดินไว้6ส่วนโยม ทุกวันนี้เราถามว่าเราใช้เงินหรือเงินใช้เรา ถ้าเราใช้เงินเราต้องแบ่งทรัพย์6ส่วนนี้ ให้ได้ใช้ครบทั้ง6ส่วนนี้แสดงว่าเราได้ใช้เงิน แต่ถ้าไม่ครบทั้ง6ส่วนแสดงว่าเงินใช้เราตื่นมาก็ถูกใช้แล้วใช้ให้เป็นทุกข์ใช้ให้ทำนั่นทำนี่อันนี้เงินใช้เราโยม เราสังเกตว่าเงินใช้เราเราจะเป็นทุกข์แต่ถ้าเราใช้เงินเราจะมองว่าเงินทุกบาทที่เราหาได้ เราได้ใช้มันอย่างคุ้มค่าถึงแม้ไม่มีมากแต่เราแบ่งให้ใช้ทั้ง6ส่วนนี้ให้ครบ ไม่ต้องมองว่ารอมีมากๆค่อยแบ่งมีน้อยก็สามารถแบ่งให้ครบทั้ง6ส่วนแสดงว่าเราได้ใช้เงินอย่างแท้จริงญาติโยมท่านทั้งหลายเหมือนเรากับการทำงานทุกวันนี้เราไปรอมีความสุขวันที่เงินเดือนออกแล้วก็วันที่ใช้เงิน แต่ทุกวันเราลืมไปว่าเราสามารถมีความสุขได้ทุกๆวันกับการทำงานการหาเงินเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งเอาไว้ใช้หนี้เก่าคืออะไรโยมรู้ไหม เราเป็นหนี้เก่า หนี้เก่าคือยังไงหนี้พ่อหนี้แม่หนี้ผู้มีพระคุณที่ท่านเคยเลี้ยงดูเรามา สมัยเราหาไม่ได้ท่านหาเลี้ยงเราวันนี้ ท่านหาไม่ก็เป็นเราเป็นหนี้ท่านต้องหาเลี้ยงท่านนี่คือใช้หนี้เก่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ดูแลท่านท่านล่วงลับดับขันไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านดำรงวงตระกูลใช้หนี้เก่าสองเอาเจ้าใหม่ให้เจ้าใหม่ ทุกคนมีเจ้านายใหม่ทุกคนนะโยมท่านทั้งหลายเจ้านายใหม่คือใครรู้ไหม ลูกหลานคนที่เราต้องอุปการะเลี้ยงดูวันนี้เขายังหาไม่ได้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราต้องหาเลี้ยงอุปการะดูแลเขา ในส่วนที่หนึ่งอย่าไปลืมผู้มีพระคุณเป็นหนี้สองแบ่งไว้ดูแลอุปการะคนที่เรารับผิดชอบชีวิตของเขา วันนี้เขาหาไม่ได้ เราหาเลี้ยงเขาวันข้างหน้าก็เป็นวัฏจักรที่เขาต้องหาเลี้ยงเราอันนี้ให้เจ้าใหม่สามเอาใส่ปากงูเห่าโยมท่านทั้งหลาย ที่บ้านโยมก็จะมีงูเห่า อยู่บ้านละตัวละตัวละตัว คือสามีภรรยาเรานั่นแหละที่ฝากชีวิตไว้ได้โยมงูเห่าตัวหนึ่งที่อยู่ที่บ้าน วันนี้มีให้เขากินเขาใช้ก็นอนขดอยู่ยังไม่แผลงฤทธิ์หรอกโยมแต่ไม่มีให้กินให้ใช้เมื่อไหร่ก็ทะเลาะกันเรื่องเงินตลอดอันนี้ใส่ปากงูเห่าสงเคราะห์สามีภรรยาซึ่งฝากชีวิตไว้ซึ่งกันและกันได้ดูแลคู่ชีวิตจุนเจือซึ่งกันและกันเพราะเขาฝากชีวิตไว้กับเราเราฝากชีวิตไว้กับเขาเอาใส่ปากงูเห่าสี่เอาเผาไฟโยม เผาไฟคือการบูชาไฟ อยู่บ้านไหนถ้าไม่บูชาไฟบ้านนั้นไฟก็ไหม้บ้านเราคือการเสียภาษีให้รัฐเสียภาษีสังคม ถ้าว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมปีหนึ่งเอาไปเสียภาษีให้รัฐตามกฎระเบียบกฎหมายของประเทศชาติบ้านเมือง รัฐก็จะเอาไปบริหารพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองแต่ภาษีรัฐเสียปีละครั้งนะโยมแต่ภาษีสังคมนี่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เสียบ่อย เพื่อนมีงานก็ต้องไปร่วมกฐินผ้าป่าขึ้นบ้านใหม่แต่งงานหรือว่างานสังคมต่างๆถ้าเราไม่ไปเสียภาษีสังคมโยมเราก็เป็นคนไม่มีสังคมอีกหน่อยไฟก็ไหม้บ้านเราจะไปพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ เรามีงานเขาก็มาช่วยเราเขามีงานเราก็ไปช่วยเขาอันนี้เป็นภาษีสังคมอยู่คือว่าบูชาไฟในสังคม เอาเผาไฟเอาไหลทิ้งน้ำคือการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันอย่างนี้แหละโยม เหมือนโยนทิ้งน้ำไม่ได้อะไรคืนจากมันสักอย่าง ใช้จ่ายซื้อเสื้อผ้าหยูกยาอาหารปัจจัยทั้งสี่เอาฝังดินไว้เหลือกินให้เก็บอย่าไปใช้หมดเวลาลำบากจะได้ไม่ไปหยิบไปยืมใคร เดี๋ยวเก็บก็เก็บไว้ใช้ชาติหน้าด้วยอย่าไปใช้ชาตินี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทุกอย่างเป็นของเราตอนที่เราจำได้นะทรัพย์ข้างนอกแต่พอเราจำไม่ได้ไม่ต้องตายเราก็ไม่ใช่ของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอาตมาภาพสังเกตว่าปีนี้อาตมาภาพเดินไกลเนาะอาตมาเดินธุดงค์จากน่านไปถึงนครพนม ใช้เวลาอยู่49 วันโยม ระยะทางทั้งหมด990เกือบพันเป็นพันกิโลใช้เวลา49 วันได้อะไรจากการเดินมากมาย